สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ มาดูกันว่าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะในวันเด็กนี้ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ ห้าใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะในวันเสาร์ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด วันเด็กนี้นะคะ ว้าว King of Wands นะคะ ราชินีไม้ ผู้ที่มีเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่งมาก มีไฟในการทำงานนะคะ มี passion ทำงานเก่งสนุกกับงาน แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เป็นคนที่ไฟไม่มอดไม่ดับนะคะ หากเกิดเกี่ยวกับอะไรปัญหาในด้านต่างๆ คุณจะมีสิ่งที่มาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ เหมือนแมวเก้าชีวิตเลยค่ะ จะเป็นเรื่องงานก็ตาม เหมือนมีเรื่องปัญหาเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีอะไรเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณได้นะคะ Justice นะคะ คุณเป็นคนที่ยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ตัดสินอย่างยุติธรรม แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินหรือเกี่ยวกับคดีอะไรต่างๆ คุณจะได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ Five of Cups เอ้ย Five of Swords ห้าดาบนะคะ มีความคิดมากมาย ความคิดที่เข้ามาให้คุณกังวลหรือเครียดหรือมีปัญหาเข้ามา มันมีเรื่องให้ขบคิดนะคะ เป็นไงคะ โอ้ คุณคิด King of Swords แต่คุณคิด คิดอย่างชาญฉลาด คิดอย่างผู้รู้นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่นกฮูกที่มีความรู้ ประสบการณ์ ผู้ที่มีความรู้สั่งสมจนเชี่ยวชาญเนี้ยค่ะ โอ้ ความคิดของคุณเฉลียวฉลาด ชัดเจนมีความรู้ความสามารถ โอ้ วันนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามา อาจจะได้พบกับการเงินที่มั่นคงนะคะ วันเด็กนี้ สิบเอ็ด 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 เดือนหนึ่งเนาะ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีนะคะ นี่ค่ะ เหรียญมาแล้ว ราชาเหรียญ ราชาดาบ ราชินีไม้เท้า จะเป็นทั้งการงานโดดเด่น การเงินโดดเด่น ความรู้สั่งสมมาเต็มที่เลยนะคะ โอ้ ความรักก็มาด้วยนะคะ The Lover ว้าว นับจากนี้ไปนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะคะ เป็นวันเด็กด้วย ขอให้คุณมีพลังงานที่เป็นพลังงานเด็กๆ ไม่ต้องคิดมาก ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ ใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่ไม่ต้องขบคิดอะไรมาก แต่ว่าเดินหน้าและเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ รับพลังงานบวกดีๆไปค่ะ